ทำเป็นนอน ทำเป็นนอน มองหน้าแล้วก็นอนนะ เวลาทักอะไม่สนใจด้วย คราวนี้นอนเชียว น่ะ น่ะ ยกขาขึ้นสิคะ ยกขาขึ้นสิคะ คนสวย แหม ทำเป็นมองหน้า มีปัญหาอะไรหรือเปล่าเนี่ย ฮะ มีปัญหาอะไรกับดิฉันหรือเปล่าคะ ฮะ ทอง นะ นะ ทำเป็นกระดิกหูเถอะ เถอะ เชื่อเถอะ มองหน้าไหม ปัญหาเหรอ นอนไปสิคะ งอนอะไรคะ ทำไมต้องงอนคะ อิ่มหนำสำราญและงอน แหม งอน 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 มีงอน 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 มีอะไรในใจหรือเปล่าเนี่ย ฮะ ฮะ มีอะไรในใจเปล่า เอาสะดุ้งเลย ขอโทษ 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 สะดุ้งเลย ฮ่า ทองสะดุ้ง ทองบอกสะดุ้งเลย เจ๊มาเรียกทำไมเนี่ย ฮะ เจ๊หงมาเรียกทำไมเนี่ย สะดุ้งเลย ทองอะ ก็เมื่อกี้มองหน้าเจ๊นี่ มองหน้าทำไม ฮะ มีใครทำอะไรอะ มองหน้า มองหน้า เจ๊หาเรื่องเหรอ ไม่ยอมลง เรียกมา ทอง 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 ก็ไม่มานะ ทำเป็นมองหน้า มองหน้า อันน่ะ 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 อี น่ารัก น่ารัก ใครเอ่ย ชื่ออะไรคะ ชื่อทองค่ะ ทองม้วนหรือทองอะไรคะ ทองแท่งเหรอคะ ชื่ออะไรคะ หูตั้งเจียว หูตั้งเจียว มีคนนินทาหูตั้งเจียว ทองแท่ง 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 นะคะ ชื่ออะไรคะ ทองแท่งเหรอคะ สวยไหม สวยมากเลย แมวที่บ้านนะคะ อยู่กับเรานี่กี่ปีแล้วลูก ถึง 20 ปีไหม
ไม่ถึง 20 ปีจะตายแล้ว
อ้าว เอ็นเน่ เอ็นเน่ ตาสวย ตาสวย มองตาแป้ว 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 ชื่อทองค่ะ เจ้าทอง เจ้าทองเส้นมา มา